สวย โอเคเดี๋ยวเราแกะแล้วเรา เราทดลอง ปิดไฟแล้วก็ เล่นดูเนาะ
ใช่เลยทำมาไหมอ่ะ อ่าใช่มั้ง
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้มารีวิวอะไร
ไม่ขยาย
ไม่ใช่เป็นใหญ่ ไฟฉาย
ไม่ใช่
นี่ มันต้องเปิดไฟเล่นนะอันนี้ของเบล ของเบลเป็นรูปสัตว์ เอาไปให้เพื่อนดูใกล้
เบลลูกสัตว์ขอดูข้างหลังหน่อย โอ้ของเบลลูกสัตว์สวยงามเฮ้ย พ่อไปไดเสาร์ด้วย
ครับ นี่ของบอล
ใจของคน
นี่มีรูปสัตว์เหมือนกัน มันเปลี่ยนรูปได้หลายรูปมาก
ใช่
ต้องปิดไฟเล่นนี่อันนี้ไดโนเสาร์
ใช่ดูชอบ
ให้เพื่อนดูดิ
นี่ พ่ออยากลองปิดไฟอ่ะ
แม่ซื้อมาให้
อยากลองปิดไฟได้ไหมอ่ะ
เขาเรียกว่า โปรเจคเตอร์
พ่ออยากลองปิดไฟไหมเนี่ย
เราปิดไฟใช่ไหม
ใช่
ให้เพื่อนดูใกล้ๆอ่ะนี่
เขาว่า
มีสามแบบ
เขาบอกว่าใส่สารด้วย
มีสามแบบนะมาถือให้เพื่อนดูนะ
ทำแบบก็ได้แล้ว หนูว่าใส่ยังไง หล่นอ่ะ
ให้เพื่อนดู
หล่น หล่น นี่ไง
มาเดินมาให้เพื่อนดูเลย
ได้ได้ได้
นั่นแหละพอละ ลองดูใกล้เกิน
ไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนอีก นั่นแหละพอให้เพื่อนดูดิ
นี่ไง
สวยไหม
สวยไหม
สวย
สวย
โอเคเดี๋ยวเราแกะแล้วเรา เราทดลอง ปิดไฟแล้วก็ เล่นดูเนาะ อ่าเราแกะออกมาแล้ว ไหนเอาไหมเอาไหมเพื่อนดูดิมันเป็นแบบไหน
แบบนี้
ใส่ดีๆดิลูก
ใส่
พอแล้วไม่ต้องกดลงแรง อ่าเดี๋ยวเราปิดไฟเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบลอย่าเพิ่งแย่งกันอย่าเพิ่งแย่งกัน อย่าเพิ่งแย่งกันค่ะปล่อยให้พ่ออันนี้ ให้เพื่อนดูก่อนนะเนี่ยเห็นไหมไหม เป็นรูป
ดีดีเลยเสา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 
รูปเลยไดโนเสาร์ อ่าเดี๋ยวพ่อจะปิดไฟ ปิดไฟก่อน
เดี๋ยวเราต้องว้าวตัวใหญ่ยักษ์
ไหนดูดิ ดูดิ
มันตัวใหญ่อะ
ว้าวไดโนเสาร์ ให้เพื่อนดูด้วยดิเพื่อนไม่เห็นเนี่ย ว้าว
อืมเอาไปบังก่อน
เดี๋ยวของเบลเดี๋ยวของเบลพ่อแกะให้มันไม่มีถ่านต้องไปซื้อถ่านมาใส่ก่อนเนาะ
ได้
มันมีตัวไหนบ้างให้ให้เพื่อนดูดิ เอาส่องดูดิเอาส่องดูดิส่องตรงนี้
โอ้
ส่องตรงไหน
โอ้ก็เรียก็เห็นชัด
เอาส่องข้างบนส่องเอาส่องโน่นเอาส่องโน่นนี่
พอดู
นี่มันเลื่อนได้ปล่อยให้พ่อดูให้พ่อให้เพื่อนดูดินี่มันหมุนได้ด้วยนะมีหมุนตรงนี้ หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้มาปล่อยปล่อย
ถ้ามันหมุน เจ้า มันจะหมุนยังไง มันเอาหัวทิ่มโอ้มันเปลี่ยนสลับได้ไหมเหรอ
เปลี่ยนได้เนี่ยหมุนได้เนี่ย
ขอลองหมุนได้ไหม
หมุนเลย
โอ้เฮ้ย ตอนนี้มันเปลี่ยนเขาแม่
โอ้สุดยอดอะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนได้เธอด้วย
ใช่
เจ้า
<laughs> ดีใจอะ
ไม่ใส่รูปไดโนเสาร์
นั่นแหละ
มันบ่ชัด
มันชัดได้แค่นี้แหละมันมันยังไม่มืด
โอ้ แม่ โอ้อยู่ข้างหลัง
โอ้ส่องไปทั่วเลยอะ ส่องไปทั่วเลย
ดูดิเฮ้ย โอ้ยปิดได้สองอื่นเลย
มีรูปสัตว์ด้วยนะ
บ่ใส่ให้เบลนำ
โอ้
สัตว์ไม่มี
ย
นี่มีรูปสัตว์ด้วย
โหของมันส่องได้อะ
เดี๋ยวพ่อเปิดไฟก่อนนะมันมืด
ใช้ถ่านอะไร
ถ่าน เอ เอ สองก้อน
นี่เด็ก
นี่มีรูป ไดโนเสาร์ด้วย มีรูปสัตว์ นี่มีหลายตัวเลย อันนี้อะไรมีรูปอะไรนี่เบลให้เพื่อนดูหน่อยดิ
ภาษาต่าง่ๆแม่
นี สัตว์เหมือนกัน
เริ่มเขียนแม่แล้ว
ให้เพื่อนดูก่อน ให้เพื่อนดูก่อน
เยอะเยอะไม่ต้องแม่
อ่า รูปสัตว์เหมือนกัน
โอ้เจ๊ตาคอยา
โอ้สนุก
เจ๊
น้องเบล
กันใหญ่
สาววิ่งเร็ว
น้องเบลไปเอาขวดหม่ำๆมาให้แม่หน่อยเดี๋ยวค่ะ
เลย
พ่อมันหมุนยังไงอะ
ระวังเหนียวใส่ที่นอน
หมุนดิ
มันหมุนติดอะไร
ก็หมุนเอาดิลูก
โอ้เป็นไดโนเสาร์ซื้อใส่เสื้อเมย์เลย
<laughs>
เวลดีไดโนเสาร์
ใครจะลงข้างล่างกับแม่
ไม่อะเล่นอยู่
ไปไหม เดี๋ยวลงไปแม่ไปทำกับข้าวเลย จะเล่นกับบอลกับเบลอยู่นี่แหละ
มันสีเหนียวใส่ที่นอนเลยนะ
เฮ้ย
เออ
วิ่งหนี
ไปให้ลูกสาวแม่นะ
เดี๋ยวเราใส่ให้เบลก่อนเนาะ
เบลนี่
แป๊บหนึ่ง
ดูดูดู
อันนี้ใส่ให้ใส่ถ่านให้ของเบลแล้วนะ มันเป็นสัตว์อะไรบ้าง อุ้ยอย่ามาส่องกล้องเลยบอล
ได้
มองไม่เห็นเลยอะมืดตื้อตื้อเลย ของบอลมันมีอีกนะเนี่ย เนี่ยมันมีหลายอันเนี่ย เอาไปใส่เปลี่ยน
หลายอัน
เปลี่ยนมาใส่ดิ ของเบลก็มีนะเนี่ย ของเบลเนี่ย ของเบลอยู่นี่ค่ะ
มี
เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยน
ต้องเอาออกก่อน เอาเก่า อันเก่าออก ดึงออกเลยค่ะ นี่ดึงออก เนี่ยพ่อดึงออกให้ เอาปล่อยก่อน ปล่อยมาให้พ่อแล้ว
โอ้มันสวยอ่ะพ่อลองปิดไฟดิ
นี่ เอาอันใหม่ใส่
น้องปิดไฟถึง
อันใหม่ใส่นะ
โอ้ ใหญ่มากโอ้ยไอ้รู้ไม่ใช่มันจะกินไฟเลย
ไหนพ่อใส่ให้ อันนี้มา ถือไว้ เบลถืออันนี้ไว้ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ มา
หนึ่งสองสาม
อืม ดีบอลปิดไฟอีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ้าว
ได้สาวสวยพ่อดูข้างหลัง พ่อดูข้างหลังโอ้
โอ้ ตัวอะไรอะ
ย
ตัวอะไร
มันมาอย่างนี้
มันไม่ค่อยชัดนะ มันมันยังไม่มืด ตรงนี้มันมืดกว่านี้มันจะเห็นชัด
ใช่
เห็นไหม
ใช่โอ้ยของเบลรูปใหญ่
น้องเบลวันมาเริ่มเลยดูดิ ดูนะ โอ้โห
ตอนใกล้ๆไหมใกล้
ดูใกล้ดูใกล้ชัดไหม
เรื่องของเบลลิโบลิโบ โบ เดี๋ยวของเราใหญ่แล้วเพราะถ้าอยู่ไกลมันจะโตใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
อ๋อ ได้เอา
โหลดแล้วกดลงไปดิลูก เอาด้านที่มัน มีหมุดไว้ใกล้ตัวเองนะ
มันจะสวยกว่าโอ้ดูโวคาโน
มีวูคาโน่ด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เปิดในการภูเขาไฟระเบิด
ครับ
โอ้ถึงหมี โหมันเป็นก็มันเป็นรูปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดกว่านี้เราเราก็เล่นอีกเนาะ มันดูที่มันจะชัดไหม
ขอเล่นก่อน ขอขอเล่นก่อน
โอเคไหมอันนั้นตอนนี้ก็เล่นไปก่อน
โอ้ดู
โอเค
เล่นเรา
โอ้อันนี้เราเอากล้องอันใหม่มาใส่นะไฟฉายโปรเจคเตอร์อันใหม่มาใส่
พ่อมันมันเจอสิกู
อันนี้ชัดมากเลย
พ่อมันเจอสิกูเลยอ่ะ
ครับอันนี้ตัวอะไร
เมื่อกี้ไม่มัดพ่อ
เอ๊ะโอ้ยเบลเจ็บนะลูก
พ่อไปกูมันอยู่กับเจอสิกูเลยอ่ะ
นี่ตัวอะไรกระลิ่มไปมัด
ใช่ หนูเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้าง
ดูตัวอื่นดิ
พ่อตัวนี้ตัวเท่
ไหนอะ
เนี่ย
มองไม่ชัดเลยอันนี้กดลงไปอีก
ก็ไม่ชัดอ่ะ
เห็นนั้นไหม ใส่ถูกทางหรือเปล่า
เฮ้ยของยาว
อันนี้ใช่อันนี้แบ็คคิว
พี่
โกเรือพาโท
ไม่รู้เหมือนกันอาพาโต
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
อาพาโต โหอันนี้เอ็งก็โลจริงด้วย
แองกิโลซอรัส
ถ้าไม่ใช่มันจะเห็นอะไรเนี่ย
ครับ
ตัวนี้โตใหญ่
เอาเอาขึ้นข้างบนนี่นอนดู นอนดูนี่
มันจะโตใหญ่ขึ้นถ้ามันโตเล็กอยู่มันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าโตใหญ่ขึ้นมันจะโตใหญ่ขึ้น
นี่ นอน ชัดมากเลย โอ้ยเพื่อนดูดีๆดิ
เอา
มันหลุดแล้วนะกดลงดิ
พ่อ เบลนี่มันดีจริงๆเลย เอาเบลตัวนี้ มาตัวนี้เอาเฮ้ยตัวนี้เท่ดูเท่เลย เบลมันเป็นแบบนี้กว่า
ครับ
พ่อมันมันจะมากัดฉันแล้ววิ่งหนี
เล่นไปเลย ว่าพ่อถ่ายวิดีโออยู่ ดูดิเด็กๆนอนเล่นไฟฉายโปรเจคเตอร์ดู มีทั้งไดโนเสาร์มีทั้งสัตว์ต่างๆ โอ้โหสุดยอดสนุกกันใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
สนุกไหมลูก
สนุก โน
อืม
ไดโนเสาร์ดีน่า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 
อ่ะ ให้เพื่อนดูให้เพื่อนดูแล้วพ่อจะปิดแฟลชแล้ว อ่า
ใกล้
ให้เพื่อนดูดิเนี่ยเอาขึ้นบนเพดานเลย มีตัวอะไรบ้าง
พาลฟัด พาลฟัด
โอ้เอานิ่งๆดิเพื่อนไม่เห็น
จุดจุดดังดังไม่ชัดดังดังเจนี่
พาราซอโรโลพัสเนี่ยตัวเนี้ยพ่อจำได้
ใช่หนูอัพหนูเปลี่ยนตัวอื่นมาก
ครับ
เออตัวไหนดี เอาอันนี้เถอะ
เปลี่ยนกันได้เปลี่ยนได้หลายตัวนะ
นี่ตัวนี้ชื่อว่าจำได้ไหม พ่อจะได้วันนี้ไหม
ไม่เห็น
มันชื่อว่าอะไร
จำไม่ได้
เออมันไม่ชัดนี่นี่ เก้าเฮ้ยชีเล็ก
ทีเล็กใช่ไหม
เอ็งเราเห็นชัดกว่า เออมันด้วยกี่ชั้นมันด้วยกี่ชั้น ท่านพอจะช่วยแปลงร่างหนึ่งสองสามแปลงร่างแปลงร่างเป็นสีเล็ก
อ้าวเรามาดูกันนะมีตัวอะไรบ้างแผ่นอันนี้ อะไรนี่นะมีอะไรอูฐ
อูด อูด
หมุนเป็นใหม่
แรด
แรด ยีราฟ
ยีราฟ
สิงโต
สิงโต
อะไรเนี่ยฮิปโป
ฮิปโป
ม้าลาย
ม้าลาย
เสือ
เสือ
ช้าง
ช้าง
อูฐอีกแล้ว
อูฐอีกแล้ว
หมดแล้วอันนี้
เอาเอาสัตว์อื่นๆเดี๋ยวเอาไปเลยเอาสีเขียว
กดต่อไปสิ
ฮะ
ทีเล็กใช่ไหม
ทีเล็ก
กดแล้ว นี่ทีเล็ก
เอาตัวอื่น
ตัวนี้อะไร
บุไม่รู้อะ
มีภูเขาด้วย
อืมภูเขา
น่าจะเป็นทีเล็กที่แหละกำลังแย่งกันกินเนื้อ ไม่ต้องไปกดตรงนั้นก็ได้ อันนี้อะไรเนี่ยพาราซอโลโลพัส
ว่าพาลฝัด
อันนี้อะไร
ไม่รู้
เหมือนตัวนี้นะ
อืม
เวลี่โอนิกหรือเปล่าหรือว่าไมอาซอล่า
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วตัวอื่นนี่
หมุนไม่ได้
ไม่เอาตัวอื่นนี่
นี่กาลิไมมัส
ชัดกว่า
ชัดไหม
ชัด ตัวอะไรนะ เอาไปโน
ไปโนซอรัส
ไอโล
แองกิโลซอรัส โอ้ชัดจังเลยตัวนี้ มันปรับปรับความชัดได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วหมดตรงนี้
หมุนเปลี่ยนไปตัวอื่นดิ ของพ่อก็มีนะเดี๋ยวพ่อเปิดของพ่อเหมือนกันนะ
เฮ้ยของหนูเป็นตัวนี้
โอ้ตัวเบลอมันมีของพ่อก็มี
ตัวอะไร
ไม่รู้
กัดดีกว่าอ่ะอ่ะมามามา
วิ่งหนีวิ่งหนีเอา วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี หายไปแล้ว
เอา
พอเปลี่ยนตัวใหม่มันจะตัวใหญ่กว่าเดิมนะ ดูดิ นี่เดี๋ยวพ่อปรับให้มันชัดกว่านี้กัน ปรับเลนส์กัน
หนูเอาตัวไหนดิหนูเอาตัวนี้แหละ อืม
น่าจะสุดแล้วนะเนี่ยน่าจะชัดสุดแล้ว
ของพ่อตัวใหญ่ยังหมุนเรื่อย
มันตัวใหญ่ ว้าวลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูดิ ก็เปลี่ยนตัวใหม่กันนะ
ๆหนูก็เปลี่ยนตัวใหม่
นี่มาแล้ว โอ้ตัวนี้ทีเล็กเหรอ
น่าไม่ใช่อะไรยี่นอนอีก
ไม่เรียวเน็กเหรอ
ได้เลย
เปลี่ยนตัวใหม่นี่กลับมาตัวสเตโกซอรัส
พ่อมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว
สไปโนซอรัส
นี่ไปอยู่กับฉันไม่
โอ้ข้างบอลชัดมากเลย
พ่อมาวิ่งวิ่งวิ่ง นี่
ตัวนี้นะ
มาชูกับฉันไหม
ว้าวตัวนี้น่าจะเป็น ไดโลโฟซอรัสแน่เลย
นี่นี่บอกเราชูกันไหม
ครับ
ตัวนี้วิ่งหนีวิ่ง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 
โอ้มันลายตาเลยอย่างนั้นน่ะ
นี่นี่นี่แค่วิ่งเป็นวงกลมเลยเอา
นี่เบลิโอนิกแน่เลยเนี่ยปากจระเข้เนี่ย
เออเฮ้ยตอนนี้ ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วหนูบอกเออพูดก่อน
เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนมันใหม่
ตรงไหน ไหมอ่ะ
ทำภาพให้มันนิ่งๆดิเพื่อนจะได้ไม่ระวะไม่เวียนหัว
มาต่อสู้กันไหม
มันไม่สู้กันหรอกเลื่อนให้เพื่อนดูดิมันมีตัวอะไรบ้าง
นี่นี่ไง เฮ้ยเจอกินเนื้อเหมือนกันเลย ตัวนี้เรากินอะไรอยู่กันแน่
เตโก
พ่อ
มีซีบราด้วยอะ
ไหนสิว่า
นี่มันหมุนได้นะเนี่ย
เฮ้ยแรก เฮ้ยเห็นนี่ไงซีบ้า นี่ ทำไมมันมีเหมือนกัน
มันมีหลายตัวเลยนะ
ใช่ มาดูกันไหมไอ้หรือบ้า
ไม่ ว่า
เฮ้ยมันติดกันมันติดกัน
จะเปลี่ยนตัวใหม่
หนึ่งสองหนูเปลี่ยนแล้วใหม่แล้ว หนึ่ง แล้วนี่แหละ
โอ้มีงูด้วยนี่ของพ่อ
โอ้งูน่ากลัว
น้องบอลเป็นอะไรเบลิโอนิก
ไม่เอานี่
มาเปลี่ยนตัวใหม่อีกแล้วนะ
หนูเปลี่ยนตัวใหม่
นี่อะไรนี่
ตอนนี้ไซโนตอน
จระเข้อะ
เดี๋ยวนี้ยิง
น้องบอลอะไร ทอร์นาโดอนบินได้
มันไปอยู่น้ำแข็ง
ว่าเปลี่ยนอันใหม่แล้วนี่เต่า
ขนมก็เปลี่ยนอันใหม่ ตอนนี้ ก็เอาดื้อนั่งนะ ว่าอ้อบูใช่
นี่อะไรเนี่ย
ปูสีสวน
ไม่ใช่ของพ่อเนี่ย
เฮ้ยดูดูกวนหน้า
กิ้งก่า
ยิ่งกะ บูของหนูมันบูเฉย จ้า
อันนี้อะไรลิง
นี่ ลิง
บอลอะไรอ่ะ ปลา
ใช่ปลา
มีปลาด้วยอ่ะ
นี่เต่า ปลาวาฬ
ปลาก็มี
เต่าฉลามบู แมว ปลาอะไรกันเนี่ย มีอันหนึ่งนั่ง เอามองเห็นเลย ขอดีช่องหนึ่ง
มันปิดทำไมเล่า
เออก็ไม่หมุนไม่ได้
มันไม่ค่อยชัดข้างบน
ของหนูหมุนเรื่อยๆอ่ะมันมองเห็นชัดเลย ไอของใครของเอใช่ไหม
ก็
อ๋อของหนูหมุนไม่ได้อ่ะหนูหมุนไปเรื่อยๆให้มันใหญ่